สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะลิต้านะคะมาในนามบริษัท นัทกิตาจำกัดเพียงผู้เดียวนะคะ ซึ่งวันนี้ลิต้าจะพาทุกคนมาดูบ้านพักตากอากาศนะคะ ที่อยู่บนเนินเขานะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยวิวธรรมชาติเป็นพาโนรามา 360 องศา 2 องศาเลยนะคะ นี่นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูหลังเกี่ยวข้าวมันก็จะออกเป็นสีโทนน้ำตาล มีตอข้าวตอซางข้าวอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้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 เท้าพลิกค่ะ เท้าพลิกค่ะ เดินตามคันแทนามันก็จะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะ เรามาถึงแล้วค่ะ นี่เลยบ้านพักตากอากาศนะคะ ราคาเหยียบ100 ล้านบาทนะคะ ที่โครงการของลิต้าสร้างเอาไว้นะคะ แล้วก็คนแย่งกันจองเยอะมาก ลูกค้าแย่งกันจองมาก แต่ตอนนี้มีลูกค้าที่จ่ายเงินและเซ็นสัญญากับลิต้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ลิต้าก็เลยขออนุญาตพามาชมก่อน นี่ไงวิวธรรมชาติจริงๆค่ะ เห็นวัว เห็นควาย เห็นช้าง เห็นม้า เห็นยีราฟ เห็นนก เห็นกวาง เห็นสิงโต เห็นเสือ เห็นไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ สิงสารสัตว์รวมกัน มีงู มีเขียดตะปาดนะคะ มีแย้ก็มีนะคะ กระปอมก็มีนะ ถ้าเราหาจะมีทั้งกระปอมแย้อึ่งอ่าง มีคางคกมีหมดเลยค่ะ เดี๋ยวลิต้าจะพาขึ้นไปดูข้างบนบ้านนะคะ บ้านนี้ก็จะเป็นสไตล์ มีห้องเป็นห้องสตูดิโอนะคะ แล้วก็จะเป็นวิวพาโนรามานะ พาโนรามานะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิดค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นวิวรอบด้านเลยค่ะ 360 องศา เดี๋ยวลิต้าพาขึ้นไปค่ะ สิ่งที่อยากโชว์ที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นครัวหลังห้องของเรานะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ครัวนี้เป็นระบบไฮเทค ดิจิตอล ไฮโซ ทุกสิ่งทุกอย่างของความทันสมัยมารวมที่นี่เลยค่ะ นี่เลย มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่เตานะคะ เตา ซึ่งเวลาจะใช้นะคะ เราต้องหยิบไม้นี้ขึ้นมาค่ะ ไม้นี้นะคะ เวลาเราจุดไฟใส่เข้าไปนะคะ มันจะเรียกว่าฟืน ฟืนเสร็จแล้วก็เอาเข้าไปดางไฟนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นถ่าน ไฟก็จะลุกช่วงโชนชัชวาลนะคะ แล้วก็เอาหม้อไหอะไรก็ได้ค่ะ มาวางแล้วก็ทำอาหารได้เลยค่ะ เลิศมากนะคะ ซึ่งกลิ่นไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะเรามีช่องระบาย ท่อระบายอากาศเยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นติดภายในห้อง และที่สำคัญเราแถม 2 ตัวค่ะ เผื่อเพื่อนมากินข้าวที่บ้านเยอะๆทำไม่ทัน เราต้องมี 2 ตัวนะคะ ไปดูกัน อันนี้พื้นสร้างเสร็จแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าโครงการเราออกแบบให้มีการระบายอากาศเยอะๆ เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของอากาศที่เป็นอากาศสด หรือว่าอากาศแบบธรรมชาติจริงๆนะคะ ต่อไปโซนที่ลิต้ายืนอยู่เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น ห้องโซนห้องรับแขก แล้วก็ทำเป็นที่นอนได้ด้วยนะคะ รับลมกลางคืนชิลเลยค่ะ เวลาอากาศหนาวนี่ค่ะ โอ้โห บรรยากาศฟินเวอร์นะคะ เดี๋ยวลิต้าจะพาลงไปดูข้างล่างนะคะ จะพาลงไปดูนะคะ วิธีลงบ้านของเรานะคะ ก็ใช้วิธีค่ะ โตนลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมง่ายนิดเดียว แล้วจะพาไปดูวิวนะคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์เลสแมนตันก็คือมีภูเขานะคะ อยู่ข้างหน้าต้นไม้ใหญ่ ทางดินแดงไหงกุ้มก็มีเลยนะคะ เวลาลมแรงๆดินมันจะไหงกุ้มเลยนะคะนี่แหละค่ะคือบรรยากาศของบ้านพักตากอากาศของเรานะคะ ราคาเมื่อกี้เพิ่งบอกไปนะคะ ถ้าใครสนใจแบบนี้ติดต่อลิต้ามาได้เลยนะคะ ลิต้ายินดีหาบ้านแบบนี้ให้นะคะ เพราะว่าในโครงการเรามีบ้านแบบนี้เยอะมากค่ะ บ๊ายบาย